สวัสดีครับพบกับน้าต้นตีเอากล้ามนะครับแล้วก็ น้าบ๊อบนะครับเฮฮากับป๋าบ๊อบนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่หนองหานนะครับสกลนครนะครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เราก็มาตามหา ชะโดนะครับแล้วก็ช่อนนะครับ ฝนตกนะครับพายุเข้า ปลาน่าจะเล่นน้ำดีครับผม เดี๋ยวรอรับชมผลงานนะครับว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับไปครับ อืม เอาเอาแล้วเอาแล้วโอ้ยเสียใจเด้เอา มันยังบาทนี่
โอ้ย
โอ้ย
หัวเว้ยครับพ่ท่าน
มัน โอ้ย อะไรวะ ผมบอกแล้วผมจะเสียใจมากเลยจังหวะนี้ ดูหน้าเลยครับหันหน้าเลยครับโอ้ย ผมมันไม่ได้โอกาสงัดมันบ่ตึง โอ้ โอ้ โอ้ย มันบ่ตึง บ่ตึงไม่กาดไม่เปิดเลย <laughs> ลงเรือน้ำกันยังบ่ได้ปลาจากเถื่อ ไฟก้อนกับบ่ได้ เอาแล้วโอ้ยมันยังเด้ขาดบ่
โอ้ยไปจังไดไปจังไดมาจังได โอ้ย
ขาดบ่
โอ้ยตาย
โอ้พี่มันพี่พี่พี่เมื่อคืนอยู่ข้างวัวพี่ ออกมาพี่ออกมาพี่
บ่ขาดบ่ขาด
โอ้มันบอกมันบอกนั้นมันอยู่อยู่ ปัดเร็วโพดบ่ โอ้ยเสียดายดิ โอ้ยรุด โอ้ย เอา เอา
เอา
เอา
ร้อนกินงั้น
หลอดกินใต้น้ำบ่
โอ้
ไป
ตาย
ไม่ยังเด้อ โอ้ย
โอ้ย โอ้ยหลอนกินเฉยเลย โอ้ยแรงขอบหัวลุกเลยต้น ตาย
ของผมมันกัดหัวมันเข่าเบ็ด
อย่างวะ โอ้แม่งกินสามรอบ โอ้ย
โอ้ย นายดิ อุ้ยอะไรวะเฮ้ย มันกัดอะไรวะ มันกัดอย่างนะบอบ มันก็ตื่นนะนี่ปุ๊บปุ๊บ พายอย่างวะเอามึงดูฮะ ต้อง เอ้าบทึก กัดของผมอยู่นะ โอ้ย
มันตกออกว่ะ
ปลาออกเว้ย
หลายตัวเนี่ยนะต้น
เออได้เว้ยเอาจนได้เว้ยเอาจนได้เว้ยเอาเอาอยู่ไหมครับ อยู่ไหมครับนะ อยู่ไหมครับนะ อยู่ไหมครับนะอุ้ยอยู่ไหมครับนะ
โอ้ย เยี่ยมเลย
อยู่ไหมครับนะ โอ้ยตัวนี้แหละนานมากเอ้
โอ้
ย
ย
โอ้ เอา
โอ้ บ่ได้เปิดกล้อง
โอ้ยดีเปิดอยู่ดิ
เปิดช่วง
ฉากอัด
โอ้ย
ผมเพิ่งเปิดตอนมันกัด
บ่
อืม โอ้โหควันเอ้ยควันมา ปลดล็อกเลยเว้ย
โอ้ยพี่น้อง
เออ
อัดปลาว่าได้เปิดกล้อง
อืม
คุยกันเล่น
อืมสวยงามครับ
เราต้นกำลัง เราดีท่าตกตรงไหน
มาได้ไงจ๊ะ เฮ้ยดันใส่ดันใส่นะบ๊อบตีซ้ำแน่ อุ้ย บัวบัวบัวยังยังอยู่ยังอยู่ อุ้ย ผมก็ว่าเสียด อุ้ยยังจิบอยู่ไหนข้างนอกอ่ะ อู้ คือบทอย่างวะ โอ้ย โอ้ ดูเลยเว้ยดูเลยเว้ยอืม อืม อืมเดี๋ยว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 อันนี้ก็ฆ่าไปดิตายกู ตายกูตายไปนี่ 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 โอ้ย โอ้ย ขาดมันสิเป็นของนาบ๊อบ
มันนึกว่ามันบุยออกไปละนั่นมันโต
อ๋อเกี่ยวไปได้บาท
มันส่งตีกันเพื่อมี
เอ้าพุจิตีอยู่นี่